ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผมวันนี้เราจะมาดูอย่างละเอียดเกี่ยวกับหนึ่งในการพัฒนากำลังทหารที่น่าประหลาดใจที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเติบโตของลาวในฐานะกำลังทหารที่ไม่คาดคิดในปี 2025 ประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่เงียบสงบที่สุดในภูมิภาคกำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก หลังจากเปิดตัวอาวุธยกระดับใหม่ ยานรบและเทคโนโลยีป้องกันขั้นสูงที่มีไม่กี่คนเชื่อว่าประเทศนี้จะสามารถผลิตหรือแม้แต่ซื้อหาได้ แต่ตอนนี้เราอยู่ในปี 2025 กำลังเห็นสิ่งที่นักวิเคราะห์ด้านการป้องกันหลายคนเรียกว่า การเปลี่ยนแปลงทางทหารที่คาดเดาไม่ได้ที่สุดในประวัติศาสตร์อาเซียน และในวิดีโอนี้ผมจะพาคุณไปดูทีละขั้นตอนว่าลาวทำได้อย่างไร ระบบใหม่ของพวกเขาทำงานจริงอย่างไร และการปรับปรุงครั้งนี้จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงประหลาดใจ เราต้องดูที่ความเร็วในการพัฒนา ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาลาวได้ลงทุนอย่างช้าๆ และเงียบๆในการยกระดับกำลังป้องกันซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศวิศวกรรมย้อนกลับของชิ้นส่วน และทำงานร่วมกับ 2-3 ประเทศมหาอำนาจที่ยังคงไม่เปิดเผยชื่อ ความร่วมมือเหล่านี้ทำให้ลาวสามารถเข้าถึงระบบนำวิถีจรวดสมัยใหม่ เครื่องยนต์โดรนคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงและวัสดุสำหรับยานเกราะสิ่งที่เคยเป็นไปไม่ได้เมื่อ 10 ปีก่อน กลับกลายเป็นความจริงในปี 2025 หนึ่งในพัฒนาการที่น่าประหลาดใจที่สุดคือระบบปืนใหญ่จรวดระยะไกลใหม่ที่ลาวเพิ่มเข้ามาในคลังอาวุธ ระบบนี้คล้ายกับไฮบริดระหว่างแพลตฟอร์ม MLRS แบบดั้งเดิมกับแท่นยิงแบบแม่นยำ ในการทดสอบการปฏิบัติจริงจรวดใหม่ของลาวสามารถยิงไปได้ระยะ 70-120 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับประเภทหัวรบเมื่อเทียบกับระบบเก่าที่ลาวเคยใช้ นี่ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ จรวดเหล่านี้สร้างด้วยตัวปรับสมดุลที่ดีขึ้น ส่วนผสมเชื้อเพลิงที่ปรับปรุงแล้ว และโมดูลนำทางที่ช่วยให้รักษาเส้นทางการบินได้แม่นยำมากขึ้น จากการทดสอบภาคสนามผู้สังเกตการณ์กล่าวว่าจรวดมีความแม่นยำค่อนข้างสม่ำเสมอ โดยตกในรัศมี 20-35 เมตร จากเป้าหมายแม้ว่าจะไม่แม่นยำเท่าระบบตะวันตกขั้นสูงเช่น HIMARS แต่ก็ถือว่าประทับใจมากสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด หากพูดถึงค่าใช้จ่ายมีการประเมินว่าจรวดแต่ละลูกอาจมีราคาประมาณ 25,000 ถึง 40,000 ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าซึ่งถูกกว่าระบบตะวันตกมากในขณะเดียวกันยังให้ประสิทธิภาพระยะกลางที่แข็งแกร่งสำหรับลาวนี่ถือเป็นก้าวเชิงกลยุทธ์และคุ้มค่า ต่อไปเรามาดูยานเกราะลาวได้เปิดตัวแพลตฟอร์มยานเกราะล้อและรางรุ่นใหม่ที่ออกแบบด้วยเหล็กคอมโพสิตที่ปรับปรุงแล้ว ระบบการสะเทือนที่ดีขึ้นและเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้น ยานรุ่นใหม่สามารถวิ่งได้เร็ว 80-100 กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนลาดยางและประมาณ 45-55 กิโลเมตร ชั่วโมง ในพื้นที่ขรุขระเครื่องยนต์ไม่ถือว่าทันสมัยที่สุดตามมาตรฐานโลก แต่เพียงพอสำหรับภูมิประเทศภูเขาและป่าของลาว ระบบป้อมปืนของยานเหล่านี้ติดตั้งปืนแบบมีตัวปรับสมดุล สามารถยิงขณะเคลื่อนที่ได้ซึ่งเป็นความสามารถที่ลาวยังไม่มีมาก่อน ความแม่นยำในการยิงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากมีออปติกความร้อนและคอมพิวเตอร์เป้าหมายที่ปรับปรุงใหม่ หลายคนเชื่อว่ายานเหล่านี้ถูกพัฒนาร่วมกับพันธมิตรต่างประเทศ หรือได้รับแรงบันดาลใจจากยานเกราะเอเชีย ราคาของยานแต่ละคันประมาณ 500,000 ถึง 1.2 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับการติดตั้งอาวุธเมื่อเทียบกับยานขั้นสูงที่มีราคาหลายล้าน การเลือกของลาวถือว่าคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพสูง หนึ่งในเกมเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดคือฝูงโดรน ลาวลงทุนอย่างหนักในโดรนลาดตระเวนกำลังสูง โดรนสอดแนมระยะยาว และโดรนโจมตีที่สามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีได้ ในการทดสอบประสิทธิภาพโดรนเหล่านี้สามารถบินต่อเนื่องได้ 6-12 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับว่าติดอาวุธหรือไม่ กล้องของโดรนมีระบบซูมขั้นสูงทำให้สามารถติดตามการเคลื่อนไหวจากหลายกิโลเมตร แม้ในเวลากลางคืน สิ่งที่ทำให้โดรนเหล่านี้น่าประทับใจคือราคาที่คุ้มค่าและประสิทธิภาพ โดรนลาดตระเวนหลายรุ่นพัฒนาภายใต้ 20,000 ดอลลาร์ต่อเครื่องเพียงเศษเสี้ยวของราคาที่ประเทศใหญ่จ่าย สำหรับโดรนโจมตีที่ติดตั้งอาวุธนำวิถี ราคาประมาณ 60,000 ถึง 120,000 ดอลลาร์ต่อเครื่องอีกครั้งถือว่าถูกมากนอกจากนี้ลาวยังเน้นโครงสร้างน้ำหนักเบาและโมดูลาร์ทำให้การซ่อมบำรุงง่ายและประหยัด ต่อไปคือขีปนาวุธนักวิเคราะห์เชื่อว่าลาวได้นำขีปนาวุธนำวิถีแบบใหม่มาใช้สำหรับการป้องกันและโจมตี ขีปนาวุธเหล่านี้ใช้ระบบนำทางที่ผสมผสานระหว่างดาวเทียมและเซ็นเซอร์เฉื่อย ระยะยิงคาดการณ์อยู่ระหว่าง 150-250 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับรุ่นแม้ว่าจะไม่ทราบผู้ผลิตที่แน่ชัด แต่ชัดเจนว่าขีปนาวุธเหล่านี้ช่วยเพิ่มศักยภาพในการกีดกันของลาวอย่างมาก หากประเมินราคาตามระบบที่คล้ายกันของประเทศอื่นๆ ขีปนาวุธแต่ละลูกอาจมีราคาประมาณ 300,000 ถึง 1 ล้านดอลลาร์สำหรับประเทศเล็กนี่คือการลงทุนที่จริงจังแต่ผลตอบแทนทางยุทธศาสตร์มหาศาล องค์ประกอบสำคัญอีกประการหนึ่งขององค์การเติบโตทางทหารของลาวในปี 2025 คือการฝึกและวินัยที่ดีขึ้นภาพจากขบวนทหารและการซ้อมรบสดแสดงถึงการจัดแถวที่สอดคล้องกัน เครื่องแบบใหม่วิทยุสื่อสารใหม่และการประสานงานระหว่างทหารราบ ยานเกราะและปืนใหญ่ระดับการจัดระเบียบนี้แทบไม่เกิดขึ้นโดยไม่มีการวางแผนระยะยาวและการปรับปรุงการฝึกซ้อม ผู้สังเกตการณ์ที่เข้าร่วมซ้อมรายงานว่ามีโครงสร้างการสั่งการที่ราบรื่นขึ้น เวลาในการตอบสนองเร็วขึ้นและทหารมีความมั่นใจมากขึ้นหากลาวยังคงพัฒนาต่อไปประสิทธิภาพของกองกำลังอาจดีขึ้นอย่างมากในอีก 5 ปีข้างหน้า ตอนนี้มาพูดถึงค่าใช้จ่ายของโครงการปรับปรุงทั้งหมด จากอุปกรณ์การฝึกอบรม การอัปเกรดสิ่งอำนวยความสะดวกและความร่วมมือต่างประเทศการใช้จ่ายรวมอาจอยู่ระหว่าง 500 ล้านลบ 1.2 พันล้านดอลลาร์ นี่เป็นจำนวนมากสำหรับลาวแต่อย่างน้อยยกว่าที่กองทัพอาเซียนขนาดใหญ่ใช้จ่ายต่อปี เหตุผลที่ลาวสามารถสร้างมูลค่าได้มากคือการหลีกเลี่ยงการซื้อของฟุ่มเฟือยและมุ่งเน้นไปที่ระบบที่คุ้มค่าและมีผลกระทบสูง ทุกดอลลาร์ถูกใช้เพื่อเสริมจุดอ่อน ขีปนาวุธ โดรนออปติกสมัยใหม่ ปืนใหญ่ระยะไกล และการเคลื่อนที่ของยานเกราะ อีกปัจจัยที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนตำแหน่งทางภูมิภาคของลาว ในอดีตลาวแทบไม่ปรากฏในวงสนทนาด้านการป้องกัน แต่ตอนนี้ด้วยจรวดแม่นยำยานสมัยใหม่โดรนและการประสานงานที่ดีขึ้นลาวไม่ถูกมองว่าเป็นผู้สังเกตการณ์แบบเฉยเมยอีกต่อไป แต่ถูกพิจารณาเป็นกำลังที่กำลังเติบโต มีความสามารถและคาดเดาได้ยากอาวุธใหม่ของพวกเขาอาจไม่ครองภูมิภาค แต่ทำให้ลาวท้าทายได้ยากขึ้นซึ่งหมายถึงการกีดกันที่แข็งแรงขึ้น อำนาจในการเจรจามากขึ้นและความเคารพจากประเทศเพื่อนบ้าน รีวิวประสิทธิภาพจากนักวิเคราะห์ชี้ว่าระบบทหารใหม่ของลาวไม่ได้ล้ำหน้าที่สุดในเอเชีย แต่มีความสามารถเกินคาดสำหรับราคาของพวกเขา โดรนทำงานได้อย่างเชื่อถือได้ความแม่นยำของปืนใหญ่ถือว่าดียานเกราะทนทานและเหมาะกับภูมิประเทศของลาว และขีปนาวุธ หากตรวจสอบได้ เป็นก้าวใหญ่ในการโจมตี ลาวสร้างการผสมผสานของอาวุธราคาประหยัดแต่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งรวมกันแล้วสร้างเครือข่ายป้องกันที่แข็งแกร่ง การเติบโตนี้สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงสำคัญในการป้องกันของประเทศเล็กๆ แทนที่จะแข่งขันกับมหาอำนาจพวกเขาเลือกอัปเกรดอย่างชาญฉลาดและคุ้มค่า ซึ่งเพิ่มกำลังโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล ลาวกลายเป็นตัวอย่างชั้นนำของวิธีที่กลยุทธ์สามารถเหนือกว่าขนาด เมื่อเราเข้าสู่ปี 2025 ต่อไปคาดว่าลาวว่าจะปรับปรุงระบบเหล่านี้ต่อไป พัฒนาการฝึกทหารและขยายความสามารถของโดรนและขีปนาวุธ ความก้าวหน้าของพวกเขาแสดงให้เห็นว่าประเทศเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงกองทัพได้ด้วยการวางแผนและพันธมิตรทางเทคโนโลยีที่เหมาะสม และสำหรับใครก็ตามที่ประเมินค่าพวกเขาต่ำ ปีนี้ถือเป็นการปลุกให้ตื่นตัวครั้งใหญ่ หากคุณพบว่าการรีวิวนี้ให้ข้อมูลดี และต้องการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับการทหารเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์วิดีโอนี้ และแชร์ให้เพื่อนของคุณที่ติดตามข่าวสารด้านการป้องกัน ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไป